สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผม ผม apichit pakwapee นะครับ เป็นตัวแทนของบริษัทมิตรแท้จำกัดมหาชนนะครับ เลขที่ใบอนุญาต หกสองศูนย์สองศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดแปด นะครับ ปีนี้บริษัทมิตรแท้จำกัดมหาชนนะครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ซึ่ง มิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนเนี่ย เราอยู่ที่อันดับที่หกนะครับ จากนิสสันแบรนเดดจาก สี่สิบแปด ประกันวินาศภัยนะครับผม ท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ประกันวินาศภัยเกี่ยวกับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราก็ยังมีประกันภัยอื่นๆอีกมากมาย ประกันอัคคีภัยนะครับ ประกันขนส่ง ประกันอุบัติเหตุ ประกันภัยโรคมะเร็ง ประกันเกี่ยวกับการเดินทาง ประกันภัยเกี่ยวกับปั๊มน้ำมัน ปั๊มแก๊ส ประกันภัยร้านทองนะครับ ก็มีอื่นๆอีก โอเค ก็ อันนี้คือเป็นไมค์นะครับ เป็นไมโครโฟนที่ที่ผมเนี่ยใช้สำหรับในการไลฟ์นะครับ ไม่แพงนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับในการที่เราจะทำการไลฟ์อะไรต่างๆ มาพร้อมกับเคสนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้เป็นสามารถบันทึกวิดีโอลดเสียงรบกวนได้นะครับ ก็เสียบปุ๊บก็กดนิดหน่อยก็ใช้งานได้ ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาเป็นใช้สำหรับ iPhone อันนึงแล้วก็สำหรับ Android อันนึงนะครับ โอเควันนี้ก็นอกจากมานั่งไลฟ์เสร็จแล้วก็วันนี้ก็มีงานต่ออายุของลูกค้านะครับ ซึ่งลูกค้าผมก็ได้ทำประกันภัยกับผมมาเนี่ยเข้าปีที่สี่แล้วนะครับ สามสี่ วันนะครับ ก็ประกันก็จะหมดแล้ว แต่ว่าของผมเนี่ยผมแจ้งประกัน ผมแจ้งกับลูกค้าไปแล้วล่วงหน้าไปแล้วนะครับ การแจ้งประกันภัยสำหรับต่องานต่ออายุของผมเนี่ยไม่ว่ายังไงผมก็แจ้งล่วงหน้านะครับสองเดือนแล้วก็หนึ่งเดือน แล้วก็รวมถึงส่งข้อความไปทางไลน์ให้กับลูกส่วนมากแล้วจะจะได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ เพราะลูกค้าก็จะ confirm ก่อนว่าโอเคครับ แต่ยังไงก็ขอให้ทักมาเป็นระยะ เพราะว่าบางบางบางลูกค้าก็อาจจะต้องอมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นด้วย ก็ต้องทำงานแล้วเก็บเงินด้วยนะครับ หรือว่าคนที่สนใจนะครับผมอยากจะมีรายได้เสริมนะครับ ไม่ว่าเราจะมีงานประจำอยู่แล้วจะมาเป็นตัวแทนได้นะครับ มีงานหลัก อยู่แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นรายได้เสริมได้นะครับ ไม่ว่า คุณจะมีอาชีพอะไร เป็นหมอข้าราชการเป็นตำรวจทหารอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตัวแทนของเรามีหลากหลายท่านนะครับ ไม่ว่า จะเป็น พนักงานรักษาความปลอดภัย แม่บ้าน ครูอาจารย์ก็ถ้าหากว่าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมาหารายได้กันงานของมิตรแท้ก็คือเป็นงานงานง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะ เป็นตัวแทนมืออาชีพนะครับ ก็ ต้องมีการเข้าอบรมเข้าคอร์ส แล้วก็หลังจากอบรมเสร็จแล้วก็จะมีการสอบนะครับ งานตัวแทนของเรา ไม่ได้มี ไม่ต้องลงทุนเลยมากไม่ต้องสต็อกสินค้าอะไรต่างๆนะครับ ขอเพียงแต่มีใจรักนะครับก็โอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมก็แจ้งให้กับทางสำนักงาน จี เอ นะครับว่าลูกค้าต่อ อายุกรมธรรม์ซึ่งสำนักงาน จี เอ ก็ส่งไฟล์ไปให้ผมเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะทำการปริ้น กรมธรรม์ให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็น กรมธรรม์แล้วก็พรบด้วยนะครับ ไม่ว่าท่านที่สนใจหรืออยากทราบข้อมูลอะไรต่างๆว่าว่าไม่ว่าจะเป็น ที่จะมาสมัคร เพื่อหารายได้เสริมหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องประกันวินาศภัยนะครับก็แจ้งมาได้เลยนะครับก็ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับหาข้อมูล มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาเรื่อง อะไรก็แล้วแต่ก็เดี๋ยว มาพูดคุยกันนะครับปรึกษาได้นะครับไม่ว่าจะ เช็คเบี้ยอะไรต่างๆกรมธรรม์มันก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าอะไรต่างๆแต่ว่าการที่เราทำประกันภัยเนี่ยถูก หมายถึงว่า เบี้ยถูกเกินไปนะแต่ว่าความคุ้มครองนะครับความคุ้มครองอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ ครอบคลุมนะครับเพราะนั้น การที่เราจะทำประกันเราต้องดูด้วยเหตุด้วยผลนะครับว่า รถบ้านอะไรต่างๆทำประกันมันก็ต้องครอบคลุมนะครับ ไม่ใช่ว่าเลือกประกันภัยที่ เบี้ยถูก อะไรในการที่เกิดอุบัติเหตุเรื่องต่างๆเนี่ยความคุ้มครองมันไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับผมแต่ยังไงก็ พูดคุยกันก่อนนะครับกรมธรรม์ที่เหมาะสมกับลูกค้า โอเคไหมนะครับผมโอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าหากว่าสนใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม หวังว่าคงได้ร่วมมือกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ